สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ มีสมาชิกในกลุ่มทั้งหมด ห้าคนนะครับ ได้แก่ เกษรินหานนึกนะครับ กนกวรรณจิตเทศ กมลทิศคำเวียงจันทร์ จิรพัฒน์จันโบโฮม และผมผู้บรรยาย ธงชัยเกษรนสกุล วันนี้เรามาดูนะครับพิธีการขายของ เป็นสินค้าบริโภคนะครับ ซึ่งยุคนี้เป็นยุคโควิด สิบเก้า ก็ไม่ได้ออกไปไหนกันนัก นอกจากอยู่ในสถานที่ทำงาน ยิ่งในสถานพยาบาลของรัฐแล้ว บุคลากรทางการแพทย์ก็ยิ่งต้องอยู่ในสถานที่นั้น เป็นเวลามากกว่าอยู่ที่บ้านนะครับ มีเวรยามอยู่รักษาคนป่วยตลอดเวลา ก็เลยมีแนวคิดว่าพวกเราจะทำอาหารสำเร็จรูปได้แก่แซนด์วิชนะครับ เป็นอาหารที่แกะกินได้เลย เป็นอาหาร เป็นอาหารด่วนนะครับสำหรับบุคลากรบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ต่อไปเราจะให้มาชมภาพ เกี่ยวกับการขายของกลุ่มอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับ
อะไรกินบ้างคะมาทำงานสาย
เอานี้มีแบบทานเนื้อแบบคนที่ทานเนื้อสัตว์กับไม่ทานเนื้อสัตว์เอาแบบไหนดีคะ
อันละเท่าไหร่คะ
อันละสิบบาทค่ะ
เอามาสักสองอันเลยค่ะ
อ่า
มือสั่นมือสั่น
สวัสดีค่ะอ่าพอดีวันนี้เอาแซนด์วิชมาให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะดีว่ามอบมอบให้ให้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เห็นทุกคนยุ่งๆนะครับเหนื่อยหน่อยนะครับช่วงนี้เนาะ
เป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
หันไปเรียกยิ้มกับกล้องได้ไหม
ค่ะ ได้
ได้
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปบริจาคที่ศูนย์ของโรงพยาบาลสนามนะคะ
อันนี้ของพี่ผู้ป่วยพิเศษสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็กลุ่มอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะคะ
นิดหน่อย นี่
เราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับแซนด์วิชปันสุขของเรานะคะวันนี้เราก็มาถึงแล้วที่โรงพยาบาลค่ายสุรสิงหนาถนะคะอ่าแซนด์วิชวันนี้ของเราที่เราจะมานำเสนอนะคะก็มีสอง
กิน สองแบบนะครับ
สองแบบนะคะสำหรับคนที่
สำหรับคนที่
ทานเนื้อสัตว์กับไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ
ทานเนื้อสัตว์แล้วก็ไม่ทานเนื้อสัตว์นะครับ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไป
ไปครับ
สำหรับมีทั้งสำหรับคนที่ทานเนื้อสัตว์และไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ
อย่าเพิ่งไปครับ เรามีแซนด์วิชมาขายนะครับ
อันนี้สำหรับคนที่ทานเนื้อสัตว์ไม่ทานเนื้อสัตว์ว่าว่าเอาแบบไหนคะ
อันละสิบบาทครับมีทั้งแบบมีเนื้อสัตว์แล้วก็ไม่มีเนื้อสัตว์นะครับ
เอากี่อันคะกี่อัน อันนี้สองอันนะคะสองอัน
มีแบบให้เลือกตั้งหลายแบบครับเอาแบบไหนครับ
ยี่สิบบาทเดี๋ยวเราต้อง
อ่าครับขอบคุณครับ
แซนด์วิช
มาซื้อแซนด์วิชเร็ว
คนละครึ่งได้ไหม
คนละจ่ายคนละครึ่ง
เออ
อันนี้แซนด์วิช
ไม่ได้เอาตังค์มา
สำหรับคนที่ทานเนื้อสัตว์กับไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ
อ๋ออยากได้อยากได้แบบไหนครับเรามีทั้งแบบมีแบบคนที่กินเนื้อสัตว์และไม่กินเนื้อสัตว์นะครับ
โอ้โหเบอร์นี้สุดยอดเลยว่ะ
เออ สุดยอด